นี่แหละเอ็ดเทวดาเลยนี่
เดี๋ยวพันบ่
ข้อยก็มักอันนี้ละนี่
ได้ลงบ่ได้เล่นบ่
ลองมึงจักอันก็โอ้ยราคาสูงแฮง
ข้อยสิเชียร์เอ็ดเทวดานี่ละ
รอลุ้นไปนำกันนะครับพี่น้อง
ก่อนที่เราจะห้ามก่อนที่เราถ่ายรูปออกให้
เอ็ดเทวดา
โอ้ยจะเป็นลีลา
เบิ่งเอ็ดเทวดานี่ แม่น
นี่แหละเอ็ดเทวดา
คือขึ้นห้างไว้แท้ห้างไว้
โอ้โห4 โมงแรกก็ได้นี่
บ่
เฮ้ย ฉันมีบ่
ไป
ที่เท่าไหร่มึงเนอะ
ผู้ใดลงบางนี่ได้
การเดินทางดีเยี่ยมนะครับ
ตำนี้นี่ เอา
เอามาคือเป็นจังซั่นบัดที่นี่
แหลมไหมล่ะ
อ้าวคือลากไปบัดนี้
ล่างไป เบรกเบรกเบรกก่อน
เบรกบ่ได้เด้ต้องไปต่อ
ติดแล้วบัดเบรกแล้ว
ไปลอยให้แหลมอ่ะ
ทางลมพอดีตัวหลังพอดีเลย
เริ่มเบียดแล้วครับ
ไปหา พ่อมันพอดีละ
ไปทางสุรินทร์ทางอันนั้น
มันไหลมาหาห้องอะไรนี่บ่
บั้งไฟ
เฮ้ย
ทางทางนี้คือข้างลุ่มนี้
ลมสิไหลกลับมาดิ
ไปเลยนะ
ล่างไม่อยู่เขาไม่เห็น
ขึ้นไปที่ได้เป็นร้อย
เฮ็ดคือเป็นข้อแนวนั้น
พูดบานนี่
เอ้ามันคือแตกจังซั่น โอ้ลงแล้ว
ไม่มีปัญหาครับสมบูรณ์นะครับ
ตามนี้ไฟเดี๋ยวไฟผมนี้ตามนี้
ลงพลังลง
อยู่ก็จุกๆเลย นะ
หางดี
นี่เด้
ว่าองศานี่องศานี่ราคา390นี่ผืนนี่นี่ ผืนนี่นี่มันก็สูงเลยไฟ
36 70
30 60 กิโลกรัม
สูสีนั่นล่ะนี่
เจ้าเสือ แต่เบิ่งอยู่นี่เห็นแบบชัดเลย
กับเพิ่นส่องกล่อง
กินกันก็กินบ่พอ20
มิน
บ่พอ10
นี่พอ
น้ำหนักในการวางหางถือว่าดีนะครับ
สิกำกับกล้ากำม้วนนี่สิได้กับกล้าอะไรกินมึงเอาซะ
ซื้อแนวอื่นกินดีกว่า
แต่ว่าองศาการวางหางบ่สูงปานใดนะครับพี่น้อง
แม่นถ้าเขาเอามาเสียบเอานั่นไหน
ไปใช่ละ
จ้าใจ ไปกับของทางใหม่กันแม่นพี่น้องเจ้าของทาง บางทางบางวะ
นี่คุณ หมานบ่ล่ะ เออพ่อ 20,000กว่า ยังกับข้าวเดียว
นั่นก็
เฮ้ยเราบ่ ถ้าผม
ลงแล้วบัดนี้
นั่นย่างเขานั่นแห
นี่เด้เราเอา
160ผ่านไป
บ้างนี้บ่ได้เล่นบ่เจ้า ไปได้ก็เมื่อเอาละมื้อละ50,000หาใช้เงินมื้อละ50,000
เข้าเห็นหน้ากันปันไปปันน่ะ
บางนี้ได้อยู่แล้วบางต่อไปเดี๋ยว
เนาะ แต่เรามองว่ามันอันนี้
เวลาเท่าไหร่ละ
ปี62เนาะ
เวลาเท่าไหร่ละ
ได้บัดนี้คันเฮาบ่ขยับ
ว่าเขาก็เต้นนี่เจ้าออกกล้อง
คนเขาบ่เป็นหยัง
เต้นไฟว่าซั่น
ติดองศาใดปลายไม้บ่
ไปใหม่เลยล่ะ ต้องไป
ไปแนมไว้จ้ะล่ะ
แม่นมัน
ขออนุญาตย้ายมุมกล้องพี่น้องไฟสิเข้าปลายไม้ครับ
นี่มาพี่
โอ้ไปไหม
เห็นไป คู่เทิงอ่ะคู่เทิงนั่น มันสิมาหม่องเมฆลายๆนั่นมันสิเป็นคู่หน่อยข้างล่างน่ะนั่นๆๆ
โอ้นั่นดินั่นดิ นั่นนั่นนั่นลอยลงมาเลย นั่นนั่นนั่น
เห็นไป
เห็นแล้ว
ติดแล้ว
340
โอเคครับ
240บ่
เป็นตาถึงบ่340
โอ้ยบ่สิถึง
เห็นหรอ
เท่าไดก็ว่าหันเท่าไดว่าหัน
200กว่า
มันเป็นมองไฟไหลหย่อยมากเนี่ยครับ
มันไกลเฮาของไฟกับมันอยู่ไกลมันผ่านอยู่
องศาในการวางหางบ่สูงนะครับ
มันอยู่ไกลมันแมนอยู่
ตำแล้วตำแล้ว
สีฟ้าขาวๆเราบ่
โอ้ย
นั่นดินั่นดินั่น
เด้อ
ไปใหม่
อีก40ปีอยู่นี่เด้อ
นั่นเลย นั่นเลยเห็นมั้ย
บั้งไฟเด็กใจ300นี่บั้งไฟ
โอ้เหลี่ยมตา
อันนี้ทำมันบ่รู้ต่ำนี่ต่ำนี่แนวไก่ต่ำนี่แม่ต่ำนี่
โอ้ย
ต่ำมันสิฮอดถึงไหน
โอ้ถึง300จ้อย
พวกอะไรนี่
แต่ว่านอนลงดีอยู่ นอนลงดี
เก็บให้ทุกเม็ดครับ เหยียบปลายไม้ลงมาเรื่อยๆนะครับ
บั้งไฟไปจนบ่ายยังที่เป็นสิวะ
ใช่เหรอ โอ้ยหนาแห้ง
ลงต้นไม้บ่
เท่าไหร่ครับ330คะแนนนะครับสำหรับทีมงานเเอ็ดเทวดานะครับ